ห่างจากจุดที่ผมตีรัง ที่สองนะครับ ประมาณร้อยกว่าเมตร ทางนี้มีตัวกินเยอะเลย นี่ครับผม เห็นไหมฮะ บินว่อนๆนะคือมิ้มทั้งนั้นเลยนะครับ ดูจากเงาเมื่อกี้เนี่ยมันบินเข้าไปข้างหลังผมนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ เห็นแค่ว่าวิวิตวิวิตไปนะครับแต่มองไม่สุดสายตานะครับเพราะว่ามันตัวเล็กนะครับ มันไวนะครับถามว่าไวไหมก็พอพึ่งแหละแต่ตัวมันเล็กนะครับผมมันเลยมองยากนะฮะ อยู่ไม่ไกลครับผม ขึ้นไปนี่นะครับ ไปดูกัน ครับผมนู่นเห็นแล้วครับดำๆนะ ไปดูครับผม แต่ถ้าไม่มีอาหารจริงอ่ะมันบินไปถึงห้าร้อยเมตรเนี่ยนะครับมิ้มนะครับ บินไปเอาดอกไม้ดอกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ดอกเกลือต้นหมาเนี่ยเลาะคลองเนี่ยเต็มหมดนะครับ มันก็หากินใกล้รังอะนะครับไม่เหมือนผึ้งหลวงผึ้งหลวงนี่ไปไกลกว่าเยอะเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็มีหลายๆท่านแชทมาถามนะครับพาน้ำผึ้งแท้เนี่ยมันเกิดไข่ได้เหรอมัน มันคล้ายๆตกทรายอ่ะ เลยตอบแชทท่านไปขอบคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจนะครับเรื่องนี้นะครับ ผมพยายามทำคลิปออกมาเยอะเลยนะครับ ไอ้เรื่องน้ำผึ้งเป็นไข่นะครับผม ใน YouTube เนี่ยเยอะมากนะครับแต่ผมบางทีมันมีเพลงนะครับผมก็เลยอัพโหลดมาใส่เพจเนี่ยไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเราจะไปติดลิขสิทธิ์เพลงอีกยุ่งนะครับ ก็เลยต้องรอคลิปใหม่ๆนะครับรอให้ผมแช่ให้มันเป็นเองก่อนแล้วผมจะมาทำคลิปอีกทีนึงแต่ถ้าท่านใดอยากรู้ว่าเฮ้ยน้ำผึ้งมันเป็นไข่จริงหรือเปล่าพิมพ์ไปที่พรานมังกรผึ้งหลวงเลยนะครับ Phuson Channel เนี่ยครับผมขึ้นที่หน้าจอข้างล่างเนี่ยนะครับ Phuson Channel นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปดูได้ในในช่องผมเข้าไปเลยแล้วเลื่อนไปใน playlist นะครับ มันจะมีการทดสอบน้ำผึ้งนะครับต่างๆเลยผมทำไว้น้ำผึ้งแท้นี่แหละครับผม คืออาจจะมีความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมแต่จากประสบการณ์จริงนะฮะ ลองเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผม เรื่องน้ำผึ้งเป็นไข่เรื่องทดสอบน้ำผึ้งต่างๆนะครับ นี่ครับมิมที่ผมบอก อันนี้รู้สึกว่าหัวน้ำจะหุ้มกิ่งนะครับไม่เหมือนเมื่อกี้ไม่เหมือนรังที่ผ่านมานะครับผมที่ผมผูกไว้เดี๋ยวรังนี้ลองเอาควันโดนก่อนนะครับผม ว่ามันจะ มีหัวน้ำหรือเปล่าถ้ายังไม่มีก็ต้องปล่อยไว้นะครับผม มาเอาทีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวใช้ควันถ้ามันรังถ้ามีน้ำเอาน้ำนะครับถ้ารังแก่ จะเอารังผูกไว้นะครับผม ผมใช้ควันอีกหน่อยนะครับที่หดเยอะขนาดนี้คือใช้ควันอีกหน่อยหนึ่งนะครับ มีน้ำครับผม เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับมาเดี๋ยวเอารังผูกไว้ให้มันนะครับ รังจะไม่เอาไปนะครับผม แม็ก เอารถมาจอดตรงนี้แน่เนาะ เอาสายรัดไหมพ่อ อ่าเมื่อเราเอาคอนเก่าไปแล้วมันติดหัวน้ำนะครับเราต้องหาคอนใหม่ให้นะครับผม มีตัวอ่อนต้องซัดไว้สามสามดอกเลยนะครับ อยู่ไม่สาย ไม่ห่างสายถนนเมื่อกี้นะครับสายกองนะครับผม นี่เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับตอนนี้ ตัวบินอยู่ข้างบนอยู่นะครับผม อ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเขย่านะฮะตัวเกาะอยู่นู่นนะครับ เขย่าให้มันมาเกาะ รังนะครับผมเริ่มเริ่มมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะผูกตรงนี้เสมอกันสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ตรงโน้นกันหล่นนะครับผม อ่าผูกเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เข้านะครับผม เดี๋ยวเขย่าครับ เข้าเรียบร้อยนะครับน้องๆจำไว้นะครับผม เมื่อกี้ถ้าถ้าผมเนี่ยไม่เขย่านะครับ มันไม่บินเข้ามาเกาะแน่นอนนะครับมดเอาไปกินหมดนะครับผม เพราะฉะนั้นมีหลายๆท่านบอกว่า ลุงพาน <laughs> ผมเอาไปผูกอ่ะ ผมตัดตรงนี้แล้วผมไปผูกไว้มันก็ห่างประมาณเมตรนึง แต่ทำไมมันไม่เข้านะครับ ที่สิ่งสำคัญเลยคือ เมื่อกี้มันเกาะอยู่กระจุกตรงนั้นนะครับผมผมเอาเอาไม้เนี่ยเขี่ยให้มันบินลงมานะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ผมถ่ายอยู่เมื่อกี้นะครับ แล้วพอมันบินลงมาเนี่ยมันไม่เห็นรังของมันนะครับมันจะเกาะเลยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจะเมตรกว่านะครับ ถ้าตัวมันกองอยู่กับพื้นสมมุติเราเขย่าไปแล้วมิ้มจะชอบหล่นไปกองใช่ไหมฮะ แต่เราไปผูกไว้ ห่างหน่อยนึง นะครับอย่าห่างเกินนะครับผมแต่เราต้องมาเขี่ย มาเขย่าตรงที่มันกองอยู่กับพื้นให้มันบินขึ้นอากาศ แล้วก็ไปหารังนะครับผมมันถึงจะอยู่นะครับถ้าไม่งั้นมันไม่เกาะนะครับมดเอาไปกินหมดนะครับผม อันนี้อีกประมาณยี่สิบวันรอให้มีน้ำหวานเดี๋ยวจะมาดูกับพี่แม็กซ์นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ อ่าการผูกมิ้มของผมนะครับผมสายรัดรัดไว้อย่างดีนะครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับอีกยี่สิบวันนะครับ ถ้าไม่มีใครซัดไปก่อนนะผมเคยผูกไว้แต่คน ทางอีสานนะครับก็มาตัดอ้อยหรือว่าไทยใหญ่ก็ไม่รู้หรือว่าพม่าก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนั้นนะครับเอาไปกินหมดเลยนะครับผม ลืมด้วยนะครับแล้วก็ลอยก็เอาไปกินนะครับผมไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ก็คงจะแปลกใจอยู่เฮ้ยใครมาผูกทำบ้าๆอะไรวะอย่างเงี้ยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับผม